ก็เรียกว่าเหล่าเบบีเนี่ยเทใจให้เพลงไม่รักไม่ลงของสองหนุ่มนะฮะออฟกัน จนตอนนี้ครับยอดวิวบน YouTube ใกล้แตะ ห้า ล้านวิวแล้วด้วย ซึ่งหนุ่มออฟจุมพลนะครับยอมรับว่าดีใจมากๆ ไม่คิดว่ากระแสดีขนาดนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนด้วย ส่วนเรื่องของแฟนมีตติ้งที่ต่างประเทศก็คงต้องพักเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ในไทยเนี่ยมีแพลนไว้อาจจะมีการจัดปีหน้า เพราะว่าอยากคืนความสุขให้กับแฟนคลับ แต่ก็คงต้องรอดูสถานการณ์อีกครั้งนะครับ ว่าจะสามารถจัดได้ไหมครับ
ผิวใสแล้วเดี๋ยวนี้นะคะอาจจะถามน้องออฟนิดนึงว่า
แฟนมีตสำหรับปีหน้าตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่เลยครับ ยังไม่ยังไม่รู้สึกว่าเป็นไปได้ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เรายังเอ่อยังไม่ดีขึ้น ปีหน้าน่าจะมีครับ น่าจะมีนะ น่าจะมีลองลองติดตามดูครับ ช่วงปลายปลายปีหรืออะไรแบบเนี้ยอาจจะมีนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะแล้วเราอยู่เฉยๆอ่ะผมจะเรียกร้องเองให้มี ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เจอไม่ได้เจอนานเกินไป
อย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะได้ขึ้นโชว์เวทีใหญ่
Impact Arena เมืองทองธานีนะจ๊ะ ก็รู้สึกว่า เอ้ย ความฝันวัยเด็กของเราว่า เอ้ย เราเห็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆ ส่วนมากเขาก็จะจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีใช่ไหมครับ แล้วก็ เออ ถ้าวันหนึ่งเราได้ขึ้นไปอยู่บนนั้นเนี่ย เราจะรู้สึกยังไงวะ แล้วเราได้ไปแล้วจริง ๆ อ่ะ คือตอนอยู่บนนั้นอ่ะ เราเห็นทุกคนเป็นตัวแบบนี่แค่นี้เอง แล้วเราจะทำยังไงให้ทุกคนที่มาดูเราเยอะขนาดนั้น ได้แรงได้ความสุขได้อะไรกลับไปให้ได้มากที่สุดอุ๊ยดีใจมากเลยนะครับ เรารู้สึกว่าเราแบบก็ภูมิใจในตัวเองในระดับหนึ่งเลยอ่ะ เพราะว่าปกติเป็นคนที่เคลื่อนไหวตัวก็แบบปวกเปียกอยู่แล้วอะไรเงี้ยกำลังจะห้าล้านแล้วครับ ก็รู้สึกว่าเออคนทนฟังเยอะเหมือนกันครับ <laughs> ก็ก็ดีครับก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เป็นเป็นแรงเชียร์เราไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ดีใจที่เห็นยอดวิวมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็มีกำลังใจในการทำงานต่อทำเพลงต่ออะไรต่อแบบนี้ครับ
ๆอย่างห้าล้านอย่างนี้จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับเบบีบ้างไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหรอจ๊ะอืมเดี๋ยวต้องรอดูนะจ๊ะว่าเซอร์ไพรส์ของเราเนี่ยจะเป็นอะไร ให้มันไปเรื่อยๆของมันก็ดีครับ
ได้คุยกับพี่คมพี่กันไหมว่าเออเพลงเรามันมาแรง
คุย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 กันก็บอกว่าเออแบบปีไม่น่าเชื่อเนอะว่าเราก็ร้องเพลงได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแบบสักวันหนึ่งจะมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยออกมาเออก็บอกว่าเออมันก็เหมือนแบบโอกาสของเราที่เราทำแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ